สวัสดีครับ มาแล้วนะครับกับ episode ที่ 3 part 1ของรายการ Chuang ก็เป็นการแสดง stage show ต่อสาธารณชนครั้งแรกนะครับ ซึ่งเขาให้แฟนคลับเข้าไปจำนวน 100 คน เป็นการจำกัดจำนวนคนนะครับ แล้วการ อัด stage แรกเนี้ยมันเริ่มตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ของรายการเลยก็คือ episode 1ยังไม่ได้ฉายเลยคือการแสดงความสามารถครั้งแรกเพื่อตัดเกรดครั้งแรกนะครับ ยังไม่ได้ฉายเลย เพราะฉะนั้น ความนิยมอันนี้บอกไว้ก่อนความนิยมในตัวเด็กฝึกมันจะไม่เหมือนในปัจจุบันเลย เพราะว่ามันห่างมาเป็นเดือนๆแล้วนะครับ คนที่เป็นแฟนคลับที่มาเลือกในห้องส่ง ก็เลยจะกลายเป็นการเลือกที่แบบเลือกมาจากบ้าน คือเขาชอบใครมาอยู่แล้วนะครับ เด็กฝึกใหม่ๆ ที่เขายังไม่เห็นความสามารถ ยังไม่เห็นเสน่ห์ยังไม่เห็นพฤติกรรมหรือ รูปลักษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็เลยยังจะไม่โหวตให้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้เนาะ อ่ะสำหรับepisode ที่ 3 part แรกเขาก็จะมีเริ่มจับคู่ว่าทีมไหนจะได้ battle กับทีมไหนนะครับ โดยการจับฉลาก ถ้าจับฉลากได้ผ้าสีเดียวกันก็คือ battle กัน ทุกๆทีมไม่มีใครอยากไป battle กับทีมของยัมมี่ก็คือทีมของซันต้านะครับ แล้วก็ทีมเพลงลิท เพลงของริคิมารุ สุดท้าย ก็มีทีมที่ต้องไปแข่งด้วยอยู่ดีแหละ แต่ไอที่เราโฟกัสกันเนาะก็คือทีมของน้อง Patrick ให้น้อง Patrick เป็นคนออกมาจับ ซึ่ง น้องก็บอกว่าแข่งใครก็ได้มาเลย ไม่กลัวก็มาสิครับ <laughs> แล้วน้องก็จับขึ้นมาได้เป็นสีเหลือง ก็เลยเป็นคู่แข่งก็คือเพลง Lover Boy XGA ของหลินโม่นะครับ ตลกตรงฉากตอนที่น้องเดินมาจับเหมือนผู้ปกครองกำลังลุ้นลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลอะ <laughs> ข้างหลังคือ teammate อะ ที่ยืนอยู่พวกออสการ์พวกเคยเคแลนอะไรเงี้ย ก็แบบยืนลุ้นลุ้นลุ้นกัน <laughs> ส่วนทีมหลินโม่เขาก็แอบหวั่นนะ เพราะว่าทีมนี้ก็จะมีคนเก่งเยอะ นอกจากเคยกับออสการ์ที่เก่งชัดเจนเคยอยู่ใน A มาก่อนแล้วเนี่ยมันมีอีกคนนึง กูลุยหลิน คนนี้ก็เป็นครูสอนเต้นซะด้วย เออ ก็เลยแบบเป็นทีมที่เขาก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกัน ทีนี้ทางรายการเขาก็จะตัดมาเลยว่าเป็นการแสดง ก็จะเป็นการแสดงเป็นทีละคู่ไปนะครับสำหรับคู่แรกก็เป็นทีมของหูเย่เตากับ เพลงทีมของหยูหยาง หูเย่เตาก็เป็นทีมที่แบบใส่ชุดสีดำเท่ในทีมก็จะมีพวกซิบายี่เป็นคนผมยาวด้วยกันนะครับ กลายเป็นคนผมยาว2คนเลย แล้วก็มี AK ซึ่ง AK ก็จะเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่ง <laughs> จะมีปัญหาเรื่องเต้นเพราะเขาเป็นสายแรปมากกว่านะครับ ทีมนี้การแสดงออกมาโอเคเลยนะสำหรับผมอะผมชอบโดยเฉพาะท่าที่แบบ อย่างเงี้ยที่แบบมีการหักคอแบบกึกกึกกึกหลายๆรอบแบบเฮ้ยอันนี้เท่เท่จริง ส่วนอีกทีมหนึ่งเป็นทีมของยูหยาง สมาชิกก็จะมีคนเด่นๆเยอะมากเลย มีการวังชิ่ง มีคาซูม่า มีเหนียวหยาเหนียวเยี่ยนเหนียวหยาน คนที่เป็นเกมเมอร์ครับ มีจิงหลงซึ่งเป็นสายร้องอีก การแสดงเนี้ยคนที่เด่นออกมาเลยนะ แน่นอนโอเคอยู่อย่างเป็น center แต่คนที่เด่นออกมาก็มีทั้งการวังชิ่ง ซึ่งพัฒนาไปมากถึงผมมองว่าส่วนตัวนะ ก็มองว่าเขาก็ยังติดความขี้อายอยู่นิดนึง อาจจะต้องรอให้เขาเติบโตมากกว่านี้หน่อย ให้เจนเวทีมากกว่านี้นะครับ ก็คือจะได้ไม่หลบสายตาบ่อย แต่คืออยู่บนเวทีแล้วขึ้นเวทีมาก คือมีออร่า อีกคนก็คือคาซูม่า คาซูม่าคือเด่น ดูดีดูดี แล้วตอนนี้คือคาซูม่าเหมือนไปตรงกับสเปคคนจีนณปัจจุบันนะ ปัจจุบันเนี้ยคือคนชอบกันเยอะ เขาบอกว่าหล่อมาก คือในสายตาเราไม่ได้หล่อขนาดนั้น แต่ก็หล่อ แต่คือมันตรงกับสเปคคนจีนพอดีมั้ง แล้วก็คนที่หายไปเลยคือจิงหลง จิงหลงสายร้อง แต่คือหายไปเลย มันเหมือนเป็นเพลงที่แบบไม่ได้เป็น vocal แท้ๆ100%ด้วยเนาะ พอสองคู่นี้เขา battle กัน คู่ที่ชนะก็คือทีมของหูเย่เตาไปนะครับ หูเย่เตาก็เลยกลายเป็น MVP ของทีมนี้ ส่วนอีกทีมหนึ่งคืออยู่อย่างชนะ แต่โดยรวมมันคือหูเย่เตา ทีมหูเย่เตาเป็นทีมที่ชนะไป คู่ที่สองเป็นทีมที่ไม่ได้ค่อยดังนะ เป็นทีมของหลิวคงแล้วก็เหอยี่ฝาน ทีมที่ยื่นผ้าสีส้มให้น้อง Patrick บอกว่างั้นคุณเอาสีส้มไปแข่งกับทีมลิทไปแข่งกับทีมของริคิมารุ ก็คือทีมนี้ได้แข่งกับริคิมารุ สมาชิกมีตัวดังๆเยอะนะ นอกจากริคิแล้วมีหลิวยี่ มีน้องเหลินอินเผิง มีน้องยี่หาน ก็คือตัวดังๆ top ๆหมดเลย เต็มเลย แล้วก็การแสดงของทีมเหอยี่ฝานน่ะ ผมมองว่าตัวชุด costume เขาอ่ะมันไม่ค่อยเด่น คือมันเหมือนทีม คือมันดูไม่สำหรับมาแข่งขันนะมันเป็นชุดที่เหมือนกับคนที่ได้เดบิวต์แล้ว แล้วชุดไม่แตกต่างกันมาก แล้วไปกันเป็นทีมไม่ต้องแข่งกันเองอ่ะ เออ อันนั้นมันก็เลยแบบความน่าสนใจมันเลยน้อยลงด้วยสีที่มันแบบคุณชายคุณชายด้วย พอมาเจออีกทีมหนึ่งคือชุดจัดเต็มมาก โดยเฉพาะชุดของริคิมารุ ริคิมารุชุดมาแบบใหญ่มาก แล้วคนอื่นก็จะมีแบบบางคนก็ได้แบบฟูฟ่อง บางคนก็แบบได้เป็นชั้นๆ คือแบบ อันเนี้ยมันเป็นชุดที่แบบสไตล์แข่งขันมากกว่า แล้วที่สำคัญคือ ลักษณะเพลงมันไม่เหมือนกัน ทีมของเหอยี่ฝานเนี่ยมันเป็นสบายๆ ในขณะที่ทีมของริคิมารุมันดุดัน ทีมลิทเนี่ยดุดันมาก ก็มันก็ไม่แปลกที่ทีมลิทจะชนะ สุดท้ายคือทีมลิทชนะนะครับ แต่ทีเนี้ยมันมีแล้วก็คนที่ได้เป็น เอาอันนี้ก่อน อีกทีมหนึ่งเหยี่ฝานได้เป็น MVP แต่ว่าทีมลิทเนี่ย ทุกคนที่ดูหน้าจออย่างพวกเราเนี่ย ทุกคนคาดว่าไม่หลียี่ก็ลิคิได้ MVP ถูกไหมได้คะแนนสูงสุดจากการโหวตในห้องส่ง แต่กลับเป็นว่า MVP คือน้องเหลินอินเผิงแล้วก็น้องอี้ฝาน อี้หาน คนก็เลยแบบดราม่ากันยิ่งใหญ่เลยแม่จีนก็ดราม่ากันยิ่งใหญ่เลยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น คืออันอยากจะบอกว่า 2 คนที่เขามีแฟนคลับอยู่แล้วไงครับ คือเหลินอินเผิงจากวง Galaxy ก็คือแฟนคลับน้องเขาก็มาโหวตในห้องส่งนั่นแหละ กับทีมของ ยี่หานยี่หานมาทีมเดียวกับหลินโม่เขามากับหลินโม่จำได้ไหมที่เต้นคู่กันตอนแรกก็คือเขาเป็นกลุ่มคนที่แฟนคลับเขามีอยู่ก่อน ในขณะที่ริคินหลิวยี่เนี่ยไม่ได้มีแฟนคลับก่อน ก็เลยไม่ได้ตรงนี้ไป มันเป็นการอัดตั้งแต่ตอนนู้น ถ้าลองอัดตอนนี้เพลงนี้ตอนนี้สิ ผมเชื่อว่ายังไงหลิวยี่กับริคีก็แย่งกันที่หนึ่ง แต่โดยรวมแล้วทีมนี้ก็ได้ที่ 1 ไปนะครับ แล้วก็ตาม spoil แอบบอกเลยแล้วกันว่าทีมนี้ทั้งทีมได้ไปอยู่คลาส A หมดเลย ได้คะแนนสูงที่สุด ก็ไม่เป็นไรเนาะใครจะได้ MVP ก็ MVP ไปในเมื่อทั้งทีมได้ไปหมด ต่อมาคู่ที่ 3 เป็นคู่สุดท้ายของเทปนี้นะครับ ก็คือทีมของบอหยวน บอหยวนเป็นทีมที่มา กับเดวิดที่เป็นฝรั่งที่มาจากรัสเซีย แล้วก็ฝูจี้ซาวฝูสื่อเชา ฝูสื่อเชาก็คือทีมเดียวกับ Galaxy อีกแหละ เพลงนี้เป็นเพลงญี่ปุ่นเลย ออกมาเท่มาก แล้วก็ผมของปอหยวนคือแบบซูเปอร์ไซย่าสีทอง สีเงิน สีเงิน เท่โคตร จน Nene แซวนะครับว่าผมคุณโคตรเท่ ก็สำหรับทีมเนี้ย ทุกคนก็คิดว่าปอหยวนจะได้เป็น MVP ใช่ไหมครับ สุดท้ายก็เป็นฝูซื่อเชาเหมือนเดิม ก็คือทีม Galaxy ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าเขาเลือกมาจากบ้านแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ความผิดน้องถูกไหมไม่ใช่ความผิดน้องไม่ใช่ความผิดใคร คือมันเป็นการอัดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มรู้ว่าใครเป็นยังไงรายการมันยังไม่ได้ฉายนะตอนนั้น อีกทีมหนึ่งของไดชาวดง ทีมนี้ไม่ค่อยมีตัวท็อป จะมีที่พอจำได้ก็คือโรงเย้า คนที่ผมสั้นๆ มาเต้นมาแสดงพร้อมกับทีมของหลิวยี่แล้วก็ซือไบยี่จำได้ไหมครับ ชุดแดงๆที่เป็นปรมากรจีนอ่ะเป็นการไร่รำแบบจีน แล้วก็อีกคนนึงคือแอนดี้ที่มาจากยูเครน แอนดี้อ่ะสำหรับผมแล้วเขาไม่ได้เหมาะกับการมาเป็นนักร้องบอยแบนด์แล้วเขาไม่ค่อยฟิตกับการเป็นนักร้องแถบเอเชียนะครับ อย่างแรกที่ผมมองอ่ะคือเขาไม่เข้าใจตอนต้นที่เขามา ไว้หนวดเครามาด้วยซ้ำคือแบบ ทางเอเชียเราชอบใสๆสะอาดถูกไหมถ้าเข้มต้องคือแบบหล่อเข้มไม่ใช่เข้มเพราะเคราเพราะอะไรอย่างนี้ พอขึ้น stage show เห็นไหมว่าสุดท้ายเขาโดนให้โกนหมดละโกนเคราตรงนี้ทิ้งหมดละ แล้วstage show ของทีมเนี้ย ก็เป็น vocal ก็ไม่ได้มีอะไรเด่นมากแอนดี้ถือว่าเสียงดีนะ แต่คืออย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่ได้เหมาะกับทางนี้เท่านั้นเอง ก็คนที่ได้ MVP ทีมนี้คือไดชาวดง แต่ว่าโดยรวมก็คือทีมของปอหยวนที่เป็นเพลงญี่ปุ่นก็ชนะไปนะครับ ก็ สำหรับเทปเนี้ย EP 1 part 2เนี่ยก็จะจบแค่นี้แค่ 3 คู่ แล้วเขาก็เก็บตัว top top ไว้ข้างหลังหมดเลย อย่างเช่นทีมของซานต้าที่มีน้องนายอยู่ด้วย ก็อยู่ในเทปวันเสาร์นี้ หรือทีมของน้อง Patrick ทีมของลินโมอยู่เสาร์นี้หมดเลย สำหรับอันเนี้ยเผื่อคนที่ยังไม่ get timeline ก็คือตอนนี้น้องๆเขาแสดงแล้วก็มีเกรดกันไปแล้วถูกไหมจากการแสดงครั้งแรกที่ให้กรรมการที่ให้เพื่อนๆโหวตได้ด้วยอ่ะมีแท่นให้โหวต ก็คือทุกคนก็จะรู้แล้วใครเป็น A B C แล้วก็ F หลังจาก stage แรกนี้เสร็จไปนะครับ ทุกคนก็จะมีเกรดใหม่ ทีมที่ชนะอันดับ 1 ทีมที่ชนะอันดับ 1 ของทั้งหมดนะ ของทั้งหมด ทั้งทีมจะได้ไปอยู่ A เสร็จแล้วคนที่คะแนนสูงสุดเป็น MVP ของแต่ละทีมมาแข่งกัน เอาอีก 3 คน 3 หรือ 4 คน ขึ้นไป A เช่น เพลงที่ 3 เพลงที่ 7 เพลงที่ 4 เพลงที่ 1คะแนนสูงสุดก็ได้เป็น A คนที่ได้คะแนนสูงสุดของเพลงนั้นๆนะครับ ได้เป็น A รวมกันนี่คือคลาส A ทีมที่ชนะ แต่ว่าไม่ได้ไปอยู่คลาส A ตัวเองไม่ได้เป็น MVP ได้ไปอยู่คลาส B ส่วนทีมที่แพ้ ได้ไปอยู่คลาส C นึกออกใช่ไหมได้ไปอยู่คลาส C แล้วจะมี 1 ทีมที่รู้ๆนะ 1 ทีมที่ได้คะแนนรวมของทุกทีมแข่งกันรวมน้อยที่สุดอยู่คลาส F get เนาะ ทีนี้ก็จะมีหลังจาก stage แรกก็จะมีคลาสไปเรียบร้อยแล้ว แต่คลาสเนี้ยไม่สำคัญเลย คลาสนี้มีไปทำไมก็ไม่รู้ ตัดใหม่ทำไมก็ไม่รู้สำหรับผมนะ เพราะสุดท้าย มีการ แบ่งเกรดใหม่ แบ่งเกรดคลาสใหม่สำหรับเพลงธีม ซึ่งเพลงธีมก็จะมีการไปสอบ รวมทั้งมันก็จะมีข่าวว่าเขาให้เด็กๆอ่ะ คิดเพลงธีมในเวอร์ชั่นของตัวเอง แล้วก็เอามาแข่งกันให้กรรมการ ตัดสิน ก็มีข่าวมาว่าทีมบางทีมนี้ทำให้กรรมการว้าวจนถึงขั้นว่าบอกว่าเพราะกว่าเพลงธีมหลัก รวมทั้งบางทีมก็ ทำได้ดีมากจนแบบโอ้โห ที่ spoil มาก็มีทีมของน้อง อุ๋ยเหิง ทีมของ Patrick ที่ได้ยินมานะครับ ที่ชื่อหลุดมา 2 ทีมเนี้ยเขาบอกว่าดีมาก แล้วก็ เขาบอกว่าในการที่นอกจากสอบเพลงธีมธรรมดาและไอ้เพลงธีมเวอร์ชัน ใหม่เนี่ยที่คิดกันเองเนี่ยไอ้เวอร์ชันใหม่เขาบอกว่ามีนักเรียนมีเด็กฝึกที่ไม่เข้าร่วม ตรงนี้ 4 คน เขาบอกว่าหนึ่งในนั้นมีเด็กไทยด้วย ก็เลยเดาว่าคือน้องนาย อันนี้ไม่รู้จริงป่ะนะ เพราะว่าข่าวนี้มาแค่ครั้งเดียว เพราะมันมีข่าวหลุดมาแล้วว่าเขาบอกว่า one Thai trainee ไม่ didn't participate ก็คือไม่ได้เข้าร่วม แต่มันมีข่าวบอกว่าน้อง Patrick จับกลุ่มรวมกับเพื่อนชาวต่างชาติ 2-3 คน เป็น 2-3 ชาติรวมกัน แล้วก็บอกว่าทีมของ Patrick ทำดีมาก เพราะฉะนั้นอ้าวงั้น Patrick ทำสิ ก็ไทยมีแค่ 2 คน เพราะฉะนั้นไทยอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เข้าร่วม ถ้าตามความหมายนี้ก็คือแปลว่านาย เพราะฉะนั้น spoil ครับ spoil หลังจากที่สอบเพลงธีมเขาก็เลย spoil มาว่าคนที่ได้เกรด A ที่หลายๆคนเห็นเขาจะบอกว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นบวก one Thai trainee ก็คือเด็กไทย1คน มันก็แปลว่าต้องเป็น Patrick ไม่ใช่น้องนาย อันนี้ที่เราเดาจากเหตุผลนะครับ ผมก็เลยพยายามที่จะไปสืบดูว่าอ้าวแล้วสิ่งไหนที่จะสามารถสืบได้ว่าใครอยู่คลาส A หลังเพลงธีม คือชุดครับ ชุดฝึก ชุดที่เด็กฝึกเขาใส่กันเวลาไปซ้อมก็คือกางเกงวอร์ม กางเกงวอร์มจะมีการปักสัญลักษณ์รายการเป็นสีต่างๆ เรารู้ตั้งแต่วันแรกๆแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ยผมดูหลังจากที่การตัดเกรดเพลงธีมผ่านไปแล้ว ก็ตรงกับ1 spoil หนึ่งตรงมาก ตรงไปแล้วกี่คนเนี่ย7คน 7 จาก 11 คนคือมีรูปหลักฐานลอยมาแล้วนะครับ แล้วก็ spoil ก่อนหน้านี้ที่เขาแบบหลุดมาทีละคน 2 คน 2 คนมีผิดอันเนี้ยน่าสนใจสุดว่ามีความเป็นไปได้สูง เพราะคนที่มีรูปหลักฐานเลยนะว่าได้ไปอยู่ A เลย 11 คน คือริคิมารุ ดูนะครับ เห็นชัดมากว่าเป็นริคิมารุรอยปักตรงกางเกงเป็นสีเขียว สีเขียวคือคลาส A นะครับ สีเหลืองคือคลาส B สีม่วงคือคลาส C ส่วนสีเทาคือคลาส F เห็นชัดเป็นสีเขียวเนาะ ส่วนอีกคนนึงคือแบบโคตรขำอ่ะ คือเหมือนหลุดอ่ะ แบบเอาชิบหายแล้วกูดันเผลอเปิดหมดเลยว่าตัวเองคลาสอะไร เพราะนอกจากกางเกงมันมีเสื้อด้วยครับ เห็นตอนที่เขาซ้อมกันไหม เวลาซ้อมอ่ะมันจะมีเสื้อเขียนตัว C ตัว B ตัว A พอหลังเพลงธีมเขาแจกเสื้อใหม่ตัวหนึ่งเขียนว่าพูม่าตรงนี้เลยแล้วก็คลาส มิก้าครับ มิก้าลืมรูดซิปขึ้นมาปิด คือเปิดหลาเดินออกมาเลยเป็นตัว A เบลเลอร์สีเขียวเลย แล้วกางเกงก็มีปักเขียวอีก แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งคือแบบพยายามปิดแบบประมาณว่าอุ๊ยชิบหายแล้วกูลืม มันก็มีข่าวบอกนะครับว่าถ้าแม่จีนที่ไปถ่ายรูปอะแล้วเปิดเผยคลาสน้อยอะคลาสน้องออกมา รายการจะตัด airtime น้องลง เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณดันไป spoil อันนี้ไม่รู้จริงป่ะนะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาระวังตัวมาก เดี๋ยวจะบอกว่าใครระวังตัวโคตร อ่ะ คนต่อมาคือหลิวยี่ หลิวยี่ก็หลุดมาเหมือนกันนะครับ กางเกงปักสีเขียวเห็นเลยชัดเหมือนกัน อีกคนนึงก็คือหลุดตอนกำลังจะขึ้นรถ เข่ามันต้องงอใช่ไหม มันก็เลยเลิกเสื้อขึ้นไปเห็นเลยก็คือเว่ยจือเย่ เว่ยจือเย่ก็ได้คลาส A คนนี้น่าจะเป็นตาม spoil ไม่แน่ใจถูกหรือเปล่านะครับ ว่า เป็นคนที่ไม่ได้มีกระแส top top แต่ว่าขึ้นจาก F ขึ้นมา A น่าจะเป็นเว่ยจีเย่เนี่ยแหละ ต่อมาก็คืออยู่เกิงหยิน อยู่เกิงหยินคือเป็นคนที่อยู่ A มาโดยตลอดครับ เป็น A ตัดเกรดครั้งแรก A stage แรก A แล้วก็เพลงธีม A ก็เป็นกางเกงปักสีเขียวเช่นกัน ต่อมาคือป๋อหยวน ป๋อหยวนคือคนที่ทำผมซุปเปอร์ไซย่าสีเงินนะครับ ก็เห็นกางเกงเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน อีกคนนึงเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะ แต่คิดว่ารายการน่าจะชอบก็คือหวูเอ้อเหิง หวูอี้เหิง แบบน้องเหิงเหิง <laughs> ผมลิ้นไม่ได้จริงๆอูอี้เหิงอูอี้เหิง น้องเหิงอ่ะ พี่เหิงก็ได้ เพราะเป็นหลายๆคนก็จะ ship แพทเหิงใช่ป่ะ เหิงแพท <laughs> เป็นพี่เหิง เหิงเกอเกอเหิงเหิงเกอเกอก็ได้คลาส A ไปนะครับ อันเนี้ยเป็น 7 คนที่มีหลักฐานหลุดออกมาเลยว่าได้คลาส A ชัวร์ๆส่วนอีก 4 คนที่ยังหาหลักฐานไม่ได้ก็คือหลินโม่ก็มีความเป็นไปได้สูงถูกไหมครับซันต้าความเป็นไปได้สูงอีกแล้ว อีกคนนึงก็คือหลัวเยี่ยนหลัวเยี่ยนก็คือเด็กของ JYP นะครับที่ส่งมาคนเดียวตัวสูงๆคนนี้อีกคนนึงเป็นไม่แน่ใจหรือว่าคนนี้ก็ไม่รู้นะที่บอกว่ากระแสไม่ได้สูงมากแต่ขึ้นจาก F ขึ้นมา A กับอีกคนนึง คนสุดท้ายน้อง Patrick ก็ที่เขาบอกว่า One Thai Trainee อ่ะเขาบอกน้อง Patrick แต่ Patrick ก็คือเป็นคนที่ปิดเกรดเก่ง <laughs> แทบไม่เคยหลุดมาเลยนะครับน้องแทบไม่ใช้กางเกงวอร์มของรายการออกมาเลยทำให้เราไม่สามารถเห็น spoil ได้ ก็คือผมเชื่อว่าน้อง รวมทั้งน้องนายสองคนนี้แหละที่ผมจะยกตัวอย่าง เป็นคนที่ค่อนข้างระวังเรื่องการ spoil เกรด เพราะอาจจะรู้เหตุผลว่า เอ้ย ถ้าโดนถูกจับได้ว่า spoil เกรดจะโดนลด airtime ส่วน คนหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะแล้วก็มีหลุดมาว่าได้อยู่คลาส A แต่ผิดนะครับ ก็คือน้องฮิโรโตะ น้องตีตีตัวเล็กของเราก็คือตอนแรกคนบอกว่ามี spoil หนึ่ง spoil เจ้านี้ถูกเยอะด้วยนะ หลุดมาว่าเฮ้ยมีฮิโรโตะด้วย แต่ว่า จากที่น้องใส่เสื้อสีเขียวข้างในอ่ะพอมาดูที่กางเกงอีกทีหนึ่งอ้าวกางเกงปักสีเหลือง คือน้องได้อยู่ B นะครับ ก็คือเนี่ย 11 คนส่วนน้องฮิโรโตะไม่ได้อยู่ A ถามว่า 11 คนนี้ผมว่าเกิดอะไรขึ้นถึงเลือก 11 คนนี้ เพราะว่ามันมี spoil บอกว่าการเลือกเกรดแบบแปลกมาก งงว่า standard อยู่ตรงไหน มาตรฐานอยู่ตรงไหน คือ ผมเชื่อว่ารายการรู้จากความผิดพลาดปีที่แล้วอะ ว่าคุณไปแบ่งเรื่องวันซ้อมวัน 1 วัน 3 วัน 5 วัน แล้วคนที่ซ้อม 1 วันแล้วมาสอบถึงจะได้เป็น 7 คนข้างหน้าเท่านั้นอะไรเงี้ย มันทำให้ตัว top ไม่ได้อยู่ในนั้นเลย ยกเว้นเกา ชีรินายเกาคนเดียวเลยที่เป็นตัว top top จริงๆ ปีนี้เขาเลยเลือกใหม่ แล้วทีเนี้ยเขาให้ซ้อมเพลงธีม 10 วันเลย เพราะฉะนั้นทุกๆคนเต้นดี เขาจิ้มใครก็ได้ สิ่งที่เขาจิ้มมาก็คือดูรู้ว่าเนี่ยเขามองว่านี่คือหน้าตาของรายการ เขาถึงเลือก 10 คน 11 คนนี้มานะครับ แล้วก็เป็นถ้าให้คิดกันแบบ ตรงๆแบบ คิดกันแบบด้วยความแบบเปิดไพ่มองความเป็นจริงกันเลยก็คือการรายการอยากได้ รายการอยากได้ดูรู้ คือแต่ต้องไม่ 11 คนโป๊ะๆนะ มันจะโป๊ะเกินไปว่า 11 คนนี้ฉันอยากได้ มันต้องปนๆกันบ้าง เท่านั้นเองก็คือในเนี้ยมีคนที่รายการอยากได้ และเป็นคนที่เรียกกระแสให้รายการได้ โอเค เดี๋ยว เรารอดูวันเสาร์กันนะครับว่า stage ที่เรารอดูก็คือ stage ของน้องนายกับน้อง Patrick จะเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ